พิพิธภัณฑ์ชาวบางกอกตั้งอยู่ที่ซอยเจริญกรุง สี่สิบสาม เขตบางรัก กรุงเทพมหานคร บนพื้นที่ หนึ่งไร่ ยี่สิบห้า ตารางวา ในย่านพักอาศัยของชุมชนชาวบางรัก ชุมชนนานาชาติ และทำเลธุรกิจที่สำคัญ โดยใช้บ้านไม้ทรงปั้นหยา สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า และเรือนประกอบภายในบริเวณบ้านตลอดจนข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นสิ่งบอกเล่าเรื่องราวชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบางกอกที่มีฐานะปานกลาง ช่วงก่อนและหลังสงครามโลกครั้งที่สอง พิพิธภัณฑ์ชาวบางกอกเคยได้ชื่อว่าเป็นพิพิธภัณฑ์มีชีวิต เนื่องจากหลังโอนกรรมสิทธิ์บ้านและทรัพย์สินในบ้านให้กรุงเทพมหานครดูแลแล้ว อาจารย์วราพรสุรวดียังพักอาศัยอยู่ในบ้านตราบกระทั่งถึงแก่กรรม กรุงศรี ร่วมสืบสานความเป็นไทย